You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different.
มาแวะกินข้าวก่อนแล้วดูมิจิซื้อมาโอ้โห อะไรวะเนี่ย
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนในช่อง
kinyuud
ชื่ออะไรนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยกิ๊กกับมิจิจะพาทุกคนมาที่ทาเก้าซังนั่นเองนะ
はいはい。うん。
หรือว่าภูเขาทาคาโอะก็อยู่ในโตเกียวนี่แหละแล้วก็การเดินทางมาง่ายมากๆกิ๊กกับมิจิเนี่ยนั่งรถไฟสาย Keio Line นะคะจากชินจูกุคือเป็นต้นสายเลยนะแล้วก็มาสุดสายที่ทาคาโอะเลยก็คือง่ายมากไม่ต้องเปลี่ยนสายอะไรเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้ามาเที่ยวทาคาโอะเนี่ยจะมีสถานที่เที่ยวอะไรแล้วก็จะสวยขนาดไหนงั้นไปดูกันเลย
行きましょう。
ตอนนี้พอเราออกมาจากสถานีนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคือไม่ต้องเดินไปไหนไกลเลยพอออกมาก็ เป็นเส้นทางสู่ทาคาโอะทันที นี่ระหว่างทางก็จะมีแบบร้านของกินแบบนี้ด้วยนะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีไม่เริ่มหรอกมันจะร่วงอยู่แล้วแหละ สวยมากเลยอ่ะ
I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me.
เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ มีจุดแบบชมวิวหลายๆจุดนะและที่สำคัญที่นี่นะถ้าอากาศดีก็เห็น ภูเขาไฟฟูจิด้วยเช่นกันโอ้ยเหมือนเราอยู่เกียวโตเลยนะ สวยมาก บรรยากาศเป็นประมาณนี้ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีแบบร้านขายของอะไรอยู่แถวนี้ด้วยนะต่อไปเราก็จะไปขึ้น กระเช้าเปล่าวะ ขึ้นไปข้างบนนะคะจะมีทั้งหมด2แบบเห็นไหมจะมีแบบเป็นรถขึ้นแบบนี้เป็นรถไฟขึ้นก็ได้หรือว่าจะนั่งขึ้นแบบนี้ก็ได้ ราคาอยู่ที่490 เยนต่อเที่ยวนั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเราเลือกนั่งรถไฟก่อนแล้วขากลับเราก็นั่งกระเช้าลงมาดีกว่านะจะได้เห็นแบบหลายๆแบบเนาะ โอเคไปเราไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า ขาขึ้นไปเราจะนั่งรถไฟแบบนี้
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call in your eyes? I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale.
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้เรานั่งรถ มันเป็นเหมือนรถไฟเนาะ แล้วคราวนี้ตอนสุดท้ายสุดยอดมากตรงที่แบบทางขึ้นตอนสุดท้ายเลยอ่ะ เขาบอกว่าเป็นองศาที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นประมาณ 31 องศา คือยืนแล้วคือแบบหน้าจะคว่ำลงไปอยู่แล้ว <laughs> ใช่ แต่แบบสวยมาก แต่ก็ขึ้นมาไม่นานนะ ประมาณ 5 นาทีอะไรเงี้ย
そんなもんやね。
ประมาณนั้นก็ถึงแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ หิวเนาะ อันนี้คือบรรยากาศข้างบน คือดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเนอะทุกคน เมื่อก่อนคือแบบว่าไม่มียกร้านอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็แบบ มีแบบร้านขายของกินอะไรอย่างเงี้ย ดีนะ
'Cause it ain't hard to forgive when you know what it's like.
อันนี้เราก็มาแวะกินข้าวก่อนแล้วดูมิจิซื้อมา โอ้โห อะไรวะเนี่ย
牛や横、
เดี๋ยวกิ๊กรับอันนี้ก่อน
ホットドッグや
โอ้โหใหญ่มาก
ケチャップが。
ใหญ่ไหม โอ้โห นี่เท่าไหร่กิ๊กเลยนะ นี่เท่าไหร่กิ๊กสองข้างเลยนะทุกคน แล้วอันนี้เป็นเบียร์สด โอ้ สุดยอดทุกคน อันนี้ใหญ่มาก อันนี้เป็นเซตใช่ไหมมิจิ
セット1250。
นี่ทุกคนดูฮอทดอกใหญ่เท่าไหร่กิ๊กกับเบียร์ที่สูงครึ่งตัวกิ๊กเลย เซตนี้นะคะ ราคา 1,250 เยน คิดว่าเซตเดียวก็คืออิ่มแล้วเราสองคนอะไปมิจิมานั่งกินสิอากาศดีก็จะมองเห็นทะเลได้เลยนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากดให้ดู
すごいね。おお。
เห็นวิวเมืองไหม จริงอะข้างตรงนี้เลยนะแต่ขอบๆเนี้ยจะเป็นทะเล
タレ。
ใช่สวยมากไป อันนี้ยังเดินเพิ่งเริ่มอยู่เลยนะยังไม่ได้ไปไหนเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
見たい。行きましょう。
ตรงนี้จะเป็นเหมือนทางแยก ก็ให้เลี้ยวซ้ายก่อน เดินขึ้นบันไดก่อน แล้วก็ค่อยมาลงทางนี้ วันเดินขึ้นบันไดมา
No.
สภาพจะเป็นแบบนี้ บอกได้เลยว่า เหนื่อย
No.
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no.
เขาเรียกว่าดังโงก็คือมันเป็นโมจิ
うん。
แล้วเขาก็จะไปย่างเป็นอาหารยอดฮิตเวลาแบบไปเดินเขาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
美味しいよ。
อ๋อ โอ้ย ข้างนอกกรอบๆนิดๆเนาะ
うん。
แล้วข้างในแบบว่านิ่มๆแบบเป็นโมจิเลย
で、ごまが入ってんの。
แล้วมีงากลิ่นงาเยอะมากเนาะ
ね。
เฮ้ยอร่อย
Call in your eyes. I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there?
แล้วก็กินเสร็จแล้ว มาถึงก็กิน กินเดินนิดนึงกิน แต่เมื่อกี้อร่อย โอเคนี่แล้วตอนนี้เห็นปะไม้อันเนี้ย ไม้นี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าที่แบบคนที่เขามาทำบุญแบบว่าเอาไม้มาทำบุญนะเขาก็จะสลักชื่อบนไม้อีกที คือจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เขาเอาไม้มาทำบุญนะอะไรอย่างเงี้ย
そう
หลังจากเดินมาพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสู่จุดสุดท้าย แต่ว่าจะต้องเดินขึ้นบันไดอีกแล้ว นี่เป็นแบบนี้ นี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะ นู่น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 เลย ไปมิจิไปเลย
Every time. Whatever it is, I keep on trying. 'Cause it ain't hard to forgive when you know what it's like.
ทุกคนตอนนี้เราก็ <sighs> เหนื่อย ตอนนี้มาถึงข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่คือแบบมันยังพอทนได้ อะไร หายใจ โอ้ออกก่อนไหมหายใจไม่ทันเลยนะหายใจไม่ทันเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันดีกว่านะ
Be out there. You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me. Ooh.
ก็ต้องเดินก่อนเพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้า เรียกว่ากระเช้าได้ไหมวะ ญี่ปุ่นเรียกลิฟต์ใช่ไหม นี่จะเป็นการนั่งลิฟต์ลงไปนะคะ คนละ 490 เยน วิธีการนั่งก็คือเดินเข้าไป แล้วก็มันจะไหลเห็นไหม แล้วเก้าอี้ก็จะมาเสร็จปุ๊บเข้านั่งจบ ง่ายมาก ตอนนี้เราก็นั่งในกระเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากเลย
สวย
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างล่างเลยละกัน เดี๋ยวกิ๊กจะถ่าย
はいよ。
วิวให้ดู
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with.
นี่เราก็ลงมาถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ね。
ก็ตอนที่เราขึ้นรถไฟขึ้นไปใช่ป่ะกลับขากลับที่นั่งกระเช้าลงมาเนี่ยนั่งกระเช้าเนี่ยรู้สึกว่าจะนานกว่าเพราะว่าค่อยๆไง
そうだね。
ใช่ก็คิดว่าเขาคงแบบคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะแบบมันไม่มีที่ล็อกอะไรถูกต้องไหมแต่ก็แบบค่อยๆลงมาก็จะได้อีก feel หนึ่งนะก็แนะนำทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยเพราะมันมีสองแบบก็ขึ้นอย่างละแบบอย่างกีกับมิจิก็ได้นั่นเองนะคะโอเคสำหรับทริปวันนี้ทาคาโอะก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟ
楽しいよ。ね。うん。
Keio เนี่ยแหละแล้วก็กลับไปที่ชินจูกุแล้วใครที่แบบว่ามาเที่ยวโตเกียวนะแล้วก็มีเวลาเหมือนกับว่า1วันแต่ว่าอยากที่จะดูใบไม้เปลี่ยนสีเดือนประมาณ11 12อะไรเงี้ยคิดว่าทาคาโอะก็เป็นอีกหนึ่งที่เลยนะเพราะว่าทาคาโอะซังเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดังมาก
うん。だま
คือคนญี่ปุ่นเขาก็นิยมมาเที่ยวกันนั่นเองนะคะโอเคยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ね。
subscribe เราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
バイバイ。